นัตถิสันติปรังสุขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องลี้ลับเทือกเขาพนมดงรัก ตอน ภูตลำห้วยเมฆา หลวงพ่อท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บวชเรียนมาแล้วกว่า สี่สิบ พรรษา ท่านจำวัดอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เมื่อมีเวลาท่านก็มักจะออกธุดงค์ตามป่าตามเขา หลวงพ่อท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีจริยวัตรอย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเล่าเรียน ท่านก็ศึกษาค้นคว้าหาความรู้และประสบการณ์ต่างๆ ทางด้านการประพฤติปฏิบัติ ท่านก็ปฏิบัติในหลักธรรมที่ถูกต้องดีงาม เป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ก่อความเดือดร้อนแก่ใคร ทางด้านการปฏิบัติสมาธิ ท่านก็ปฏิบัติสมาธิให้จิตใจมีความสงบร่มเย็น มีสติอยู่กับตัว ลึกได้อยู่ตลอดเวลา เมื่อออกพรรษากรานกฐินเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ได้เข้าไปกราบเจ้าอาวาส และก็สมาทานธุดงค์กับท่านเจ้าอาวาส การออกธุดงค์ของท่านในครั้งนี้ ท่านตั้งจิตว่าจะไปธุดงค์แถบลุ่มแม่น้ำโขง แขวงจำปาสักประเทศลาว เช้าของวันหนึ่ง หลังจากที่ท่านทำวัดปฏิบัติ ซึ่งเป็นกิจของสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็เตรียมเก็บข้าวของอัฐบริขาร เพื่อที่จะเดินทางไปธุดงค์ที่ลุ่มน้ำโขง แขวงจำปาสัก ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศลาว หลวงพ่อท่านเข้าไปกราบเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสก็ได้อบรมเรื่องการออกธุดงค์ แล้วท่านก็ให้พร หลวงพ่อก็ได้กราบลาเจ้าอาวาส แล้วเริ่มเดินทางออกธุดงค์ โดยท่านตั้งใจไว้ว่าการธุดงค์ในครั้งนี้ ท่านจะลัดเลาะชายป่าชายเขาของเทือกเขาพนมดงรัก เพื่อที่จะโปรดสัตว์ไปเรื่อยๆ ท่านจึงเดินทางมุ่งหน้าไปทางอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งมีชายแดนติดกับเทือกเขาพนมดงรัก ท่านเดินลัดเลาะชายป่าชายเขาไปเรื่อยๆ จนตะวันเริ่มคล้อยต่ำ ท่านจึงเริ่มมองหาชัยภูมิ หรือพื้นที่ที่จะใช้ในการปักกลด ท่านเดินไปเรื่อยๆ จนถึงลำห้วยขนาดใหญ่ ที่มองพื้นน้ำสุดลูกหูลูกตา แต่ปกคลุมไปด้วยป่ารกทึบ ท่านจึงเลือกทำเลใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำมากนัก แล้วท่านก็เดินสำรวจรอบต้นไม้ใหญ่ พร้อมกับแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์โดยรอบ เสร็จแล้วท่านทำการปักกลด แล้วออกไปสรงน้ำที่ลำห้วยใหญ่ เมื่อสรงน้ำเสร็จท่านก็เตรียมตัวเพื่อที่จะนั่งสมาธิ ท่ามกลางความมืดมิดและเงียบสงัดแห่งราตรีกาลนั้น จู่ๆก็มีลมกรรโชกมาพร้อมกับเสียงบางอย่าง ฟังดูเหมือนมีใครออกมากินน้ำกันเป็นทิวแถว หลวงพ่อก็มีความรู้สึกว่าในรัตติกาลนี้คงจะหลับไม่ได้แล้ว เพราะจะมีแขกมาเยี่ยมเยียนเป็นแน่แท้ เวลาผ่านไปเที่ยงคืนอันดึกสงัด ในขณะที่ท่านกำลังนั่งสมาธิภาวนาอยู่ ก็มีความรู้สึกเหมือนมีตัวอะไรบางอย่าง มาเคลื่อนไหวอยู่รอบนอกกลด พร้อมกับส่งกลิ่นสุดพรรณนาโชยมาในกลด มันเป็นกลิ่นเหม็นที่สุดเท่าที่เคยสัมผัสมา เหมือนกลิ่นที่เน่ามาเป็นสิบสิบปี ท่านก็นั่งเจริญภาวนาต่อ แล้วแผ่เมตตาให้กับเจ้าของกลิ่นนั้น สักครู่กลิ่นนั้นก็ค่อยๆจางหายไปในความมืด แล้วท่านก็นั่งสมาธิต่อจนรุ่งเช้า เสียงนกกาไก่ป่าที่ขับขานกันดังทั่วพื้นพนมไพร แสงทองก็สาดส่องทั่วพื้นป่า ท่านเตรียมตัวเก็บข้าวของอัฐบริขารเพื่อที่จะออกไปบิณฑบาตโปรดสัตว์ ใกล้แถวนี้น่าจะมีหมู่บ้านเล็กๆอยู่ เมื่อท่านเดินไปได้สักพักก็เจอบ้านเรือนกลุ่มเล็กๆ ประมาณ หกเจ็ด หลังคาเรือน ท่านจึงเดินเข้าไปเพื่อที่จะไปบิณฑบาตโปรดสัตว์ หญิงชาวบ้านคนหนึ่งเมื่อเห็นพระธุดงค์เดินมาก็ดีใจ รีบวิ่งเข้ามาหาแล้วยกมือพนมพร้อมพูดขึ้นว่า นิมนต์ก่อนเจ้าค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อจึงหยุดยืนรอ แล้วหญิงชาวบ้านก็นำข้าวปลาอาหาร แล้วก็น้ำพริกมาใส่บาตร แล้วถามท่านว่า พระคุณเจ้ามาธุดงค์แถวนี้เหรอเจ้าคะ ท่านตอบว่าใช่แล้วโยม เมื่อคืนอาตมาปักกลดแถวห้วยน้ำใหญ่ฝั่งนู้น อ๋อ ท่านปักกลดที่ห้วยเมฆา แต่หลวงพ่อต้องระวังหน่อยนะเจ้าคะ เพราะบริเวณห้วยแถวนั้นจะมีสรรพสัตว์ลงมากินน้ำ โดยเฉพาะฝูงช้าง ท่านต้องระวังตัวหน่อยนะเจ้าคะ ท่านได้ฟังก็ยิ้มยิ้ม แล้วเดินออกไปบิณฑบาตต่อ ด้วยอาการที่สำรวม เมื่อท่านกลับมาถึงกฎ ท่านก็ฉันอาหารที่ได้มาจากการบิณฑบาต ฉันเสร็จท่านก็ให้พรพร้อมกับแผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสัตว์ แล้วท่านก็นำบาตรไปทำความสะอาดที่ลำห้วย หลวงพ่อได้เห็นถึงความสวยงามของห้วยเมฆาที่มีความกว้างสุดลูกหูลูกตา แล้วมีสรรพสัตว์น้อยใหญ่มากินน้ำกัน แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าบริเวณนี้ ด้วยความเพลิดเพลินบวกกับขาดสติสัมปชัญญะ ท่านก็ได้เจอกับฝูงช้างที่ลงมากินน้ำประมาณ หกเจ็ด เชือก เป็นฝูงช้างที่ชาวบ้านกล่าวขานกันว่าดุร้ายและไม่กลัวคน ถ้าเจอให้รีบหนี แต่หลวงพ่อหนีไม่ทันซะแล้ว เพราะท่านเจอช้างป่าล้อมไว้ทุกทาง ถ้าจะหนีคือลอดท้องช้างหนีเท่านั้น แต่ก็เป็นไปไม่ได้ มีช้างตัวหนึ่งร้องคำรามเสียงดังจนแสบแก้วหู ท่านไม่รู้จะหนีอย่างไร หลวงพ่อจึงตัดสินใจนั่งสมาธิหลับตา พร้อมกับแผ่เมตตาในใจว่า อย่าเบียดเบียนกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด แล้วจิตก็เข้าสู่ความเป็นปกติ ความกลัวจางหายไป ขณะนั้นมีช้างเชือกหนึ่งเดินเข้ามาหาท่าน แล้วใช้งวงยื่นมาหาท่านอย่างช้าๆ มันยกงวงสูงขึ้น แล้ววางงวงที่มือของหลวงพ่อที่กำลังแผ่เมตตาอยู่ หลวงพ่อจึงลืมตาขึ้น แล้วจ้องมองไปที่ตาของมัน สายตาของหลวงพ่อประสานกับสายตาของช้าง พร้อมกับส่งกระแสจิตแผ่เมตตาไปให้ แล้วมันก็ยกงวงขึ้นลง แล้วก็ถอยหลังออกไปทีละก้าว ทีละก้าว จากท่าทางท่าทีที่ดุดันดุร้าย กลับกลายเป็นมีเมตตาต่อหลวงพ่ออย่างไม่น่าเชื่อ แล้วช้างตัวนั้นก็หันหลังกลับพร้อมกับฝูงช้างที่หันหลังกลับตามช้างเชือกนั้นไป หลวงพ่อก็ได้มองตามช้างโขลงนั้น เมื่อช้างจากไปแล้ว ท่านจึงพบว่าจีวรของท่านเปียกแฉะเหมือนเพิ่งจากสงน้ำมา หลังจากนั้นหลวงพ่อก็เดินกลับกฎอย่างมีสติสัมปชัญญะ ต่อเนื่องไม่มีส่งจิตออกนอกอีกเลย ตอนแรกท่านก็เตรียมตัวที่จะมาเก็บกฎเพื่อเดินธุดงค์ต่อ แต่เมื่อนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนก็อยากพิสูจน์อีกครั้งให้เห็นว่า คืออะไร สิ่งที่เห็นนั้นเป็นอะไรกันแน่ หลวงพ่อก็เลยอธิษฐานจิตปักกฎที่เดิมอีกคืนหนึ่ง และตัดสินใจอธิษฐานจิต ขีดเส้นวงกลมรอบๆกฎพร้อมกับสวดคาถาป้องกันภัยเอาไว้ก่อน เพื่อความไม่ประมาท ในค่ำคืนนั้น เวลาล่วงผ่านไปถึงเที่ยงคืน อันดึกสงัด บรรยากาศช่างเงียบสงบ มีเพียงเสียงร้องของสัตว์ป่า ลิงค่าง บางชะนี ที่ร้องโหยหวน มีสายลมที่โชยพัดมาเบาๆ พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าอย่างที่สุดที่เคยสัมผัสมา ท่านจึงลืมตาขึ้น แล้วมองออกไปรอบนอกกฎ ก็พบเห็นสิ่งที่คล้ายคนเดิน เวลาเดินจะมีน้ำหยดลงมาเป็นทาง ส่งกลิ่นเหม็นมาก สักพักก็วนเวียนเดินกลับมาอีก หลวงพ่อเมื่อเห็นแล้วก็ปลงคิดในใจว่า ทำไมพวกเขาเหล่านี้ จึงได้เกิดมาทุกข์ทรมานเยี่ยงนี้ แล้วท่านจึงแผ่เมตตาให้กับพวกเขาไปอย่างไม่มีประมาณ เหมือนกับพวกเขาเหล่านั้นจะรับรู้และสัมผัสได้ พวกเขาค่อยๆนั่งลง บางตนมีร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผลเวอะหวะ สภาพทนทุกข์ปวดแสบปวดร้อน พวกเขาทยอยมานั่งทีละคน นั่งแบบทรมาน คือจะนั่งก็นั่งยาก เพราะความเจ็บปวด สักพักหลวงพ่อก็ส่งจิตถามว่า พวกท่านเป็นใคร บ้านอยู่ไหน มาทำอะไรในป่านี้ แล้วเขาก็ตอบว่า เราเป็นภูต อาศัยอยู่ที่ลำห้วยนี้นานนับพันปีแล้ว ด้วยความสงสารอยากให้พวกเขาพ้นจากความทุกข์ ท่านจึงถือโอกาสเทศนาว่า การที่เกิดมาแบบนี้ช่างน่าสงสาร เพราะมีน้ำเลือดน้ำหนองชุ่มไปทั้งตัว ส่งกลิ่นเหม็นอย่างมากตลอดทั้งภพชาติ เพราะเอาของคนอื่นมาเป็นของตน ถือวิสาสะกล้าให้ร้ายผู้อื่น จึงทำให้มีแผลเต็มตัว น้ำเหลืองไหลเยิ้มอยู่ตลอดเวลา ทรมานทั้งกลางวันและกลางคืน ถ้าจะแก้กรรมเหล่านี้ต้องสมาทานศีลเป็นประจำ อีกทั้งต้องปฏิบัติกรรมฐานจึงจะพ้นได้ พวกภูตเหล่านั้นก็ได้แต่สาธุ สาธุ แล้วท่านก็แผ่เมตตาให้กับพวกเขาเหล่านั้นอีกครั้ง ร่างที่ท่านเห็นและกลิ่นที่ท่านได้สัมผัสก็ค่อยๆจางหายไป แล้วหลวงพ่อก็นั่งสมาธิต่อจนรุ่งเช้า เสียงไก่ป่าขับขานดังรั่นผืนป่า นกกาพากันออกหาอาหาร ท่านก็เตรียมเก็บเข้าของอัฐบริขาร เมื่อเก็บเสร็จ ท่านก็สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับดวงจิตและเหล่าสรรพสัตว์ที่อยู่บริเวณนั้น แล้วท่านก็เดินออกบิณฑบาตเพื่อโปรดสัตว์ โดยมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกของเทือกเขาพนมดงรัก